ทำไมกิ๊ถึงเริ่มทำธุรกิจรับทำเว็บไซต์และดูแลเว็บไซต์ที่อเมริกา ทำไมกิ๊ถึงมั่นใจว่าลูกค้าจะเลือกเรา แทนที่จะไปเลือกเจ้าของภาษาที่คุยกันง่ายกว่า แล้วก็กิ๊เอาตัวรอดจากการแข่งขันในตลาดของคนทำเว็บไซต์ยังไงนะคะ วันนี้มาหาคำตอบกัน สวัสดีทุกคนนะคะ กิ๊เองก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็แนะนำตัวคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ โอเค กิ๊เป็น web developer อยู่ที่อเมริกานะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของคนเดียวอยู่ สิ่งที่ทำก็คือบริการรับทำแล้วก็ดูแลเว็บไซต์ กลุ่มลูกค้าก็คือเป็นธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ ที่ใช้เน้นใช้ WordPress เป็นหลัก WordPress เนี่ยเป็นระบบในการสร้างเว็บไซต์ เริ่มธุรกิจเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ก็ทำเว็บไซต์มาแล้ว สาม โปรเจกต์ แล้วก็กำลังดูแลเว็บไซต์แบบรายเดือนให้กับลูกค้า สอง เจ้านะคะ ประสบการณ์ในการใช้ WordPress ก็เกิน ห้า ปีแล้วนะคะ ถ้าใครอยากฟังประวัติโดยละเอียดก็คอมเมนต์บอกไว้กันข้างใต้วิดีโอเลยนะคะ โอเค เริ่มต้นที่คำถามแรกนะคะ ทำไมถึงเริ่มทำธุรกิจรับทำและดูแลเว็บไซต์ที่อเมริกา ก็คือกิ๊อะรักการทำเว็บไซต์มาก มันมีความคล่องตัวสูง ไม่ต้องดีลกับเครื่องไม้เครื่องมือหนักๆนะ แล้วก็ไม่ต้องแบก inventory ไม่ต้อง carry สต็อกสินค้าต่างๆนานา คือแค่มีคอมเครื่องเดียว สเปคดีๆ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตที่มันไว้ใจได้ เนี่ยก็ทำงานได้แหละ อยากเป็นนายตัวเอง อันนี้ไม่รู้ว่าในอนาคตจะกลับคำพูดหรือเปล่านะ แต่ว่าโฟกัสตอนความรู้สึกตอนนี้ก่อนละกัน คืออยากทำงานที่ตัวเองอะชอบทำจริงๆ แล้วก็ทำให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มคนที่เราแคร์จริงๆ ไม่ต้องทำตามคำสั่งของใครนะคะ กีรักความเป็นอิสระนะคะ ไม่ต้องแบบรีบตื่นออกไปแย่งกันใช้ท้องถนน ไม่ต้อง คิดเรื่องรถติดนะ แล้วก็ไม่ต้อง มีตารางว่าจะไปทำงานต้องถึงที่ทำงานกี่โมง ต้องเลิกงานกี่โมง ต้องพักกี่โมงนะ อันนี้ก็เรามีอำนาจในการตัดสินใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงมั่นใจว่าลูกค้าจะเลือกเราแทนที่จะเลือก native English speaker ซึ่งมันง่ายกับเขาในการสื่อสารกันมากกว่า มั่นใจว่าตัวเองมีความสามารถพอที่จะแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ ขยายความเป็น สาม อย่างละกัน หนึ่ง คือมีทักษะ สอง มีประสบการณ์ สาม คือมีคนรับรอง มีทักษะนี่คืออะไร ก็คือต่อให้ skill การใช้ภาษาของเรามันจะเป็นรองเขาอะ มันยังไงมันก็เก่งไม่เท่าเจ้าของภาษาอยู่แล้วอะแต่ว่า กี้รู้ว่าตัวเองอะมีทักษะ มีความรู้ทางด้านเทคนิคที่มันจะ ช่วยแก้ปัญหาให้ให้กลุ่มลูกค้าตัวเองได้ คือเออเรามีความรู้ทางด้านเทคนิคเนาะ แล้วก็ รู้วิธีการใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ในการทำเว็บไซต์ รู้โปรแกรมต่างๆ ที่จะใช้ในการทำเว็บไซต์ได้ ไม่น้อยหน้าไปกว่าใคร ต่อให้ กี้ไม่ได้รู้ครอบคลุมทุกอย่างเกี่ยวกับเทคโนโลยีในการทำเว็บไซต์อะแต่ว่ามันก็มากเพียงพอที่จะแก้ปัญหาให้ให้ลูกค้าเราได้ เท่านั้นก็พอแล้วนะคะ โอเค มีประสบการณ์ อ่า ข้อนี้สำคัญ คือกี้มีมีประสบการณ์มากกว่า ห้า ปีแล้ว อย่างที่บอกในตอนแรกเนาะ อันนี้ก็คือนับตั้งแต่แบบช่วงแรกเลยตอนที่แบบเริ่มทำบล็อกของตัวเอง ตอนที่มาอยู่นี่ปี สองพันสิบแปด จากนั้นก็เรียนจบปุ๊บฝึกงาน ฝึกงานก็คือดูแลแล้วก็ manage เว็บไซต์ให้ร้าน Lowest ร้านหนึ่งใน Seattle นะคะ จากนั้นก็เรียนต่อสายเขียนโปรแกรม ระหว่างเรียนกี้ก็ทำงานเป็น web manager ให้กับหนังสือพิมพ์ของโรงเรียนไปด้วย พอเรียนจบก็อาสาสมัครช่วยองค์กรท้องถิ่นองค์กรหนึ่งในการปรับปรุงเว็บไซต์ของเขา คือเป้าหมายในการอาสาสมัครก็คือเป็นการสร้างประสบการณ์ให้ตัวเองนะ ฝึกทักษะที่เราอยากฝึก เก็บประสบการณ์ต่างๆ เหล่านั้นมาทำเป็น portfolio เพื่อเป็นการสร้างเครดิตสร้างประสบการณ์ให้ตัวเองสำหรับรับงานชิ้นต่อๆไป มีคนรับรองอันนี้คืออะไร ก็คือระหว่างที่กี้ทำงานสร้างแล้วก็ดูแลเว็บไซต์ให้ลูกค้ากี้ต่างๆ นานา กี้ก็ขอให้เจ้าของเว็บไซต์หรือว่า supervisor ที่เราทำงานด้วยอ่ะเขาเขียนรีวิวงานให้เราด้วย คือมันเป็นเหมือนคำรับรองที่แบบบอกถึงแบบความดีความชอบในการทำงานของเราให้กับเขาอ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า testimonial ก็คือกี้จะรวบรวมเอาคำ testimonial ต่างๆแล้วเนี่ยมาแปะไว้ในเว็บไซต์ของตัวเอง สิ่งเนี้ยมันเพิ่มเครดิตให้ตัวเองมาก เพราะว่ามันเป็นการพิสูจน์ว่ามันเป็นการโชว์ให้คนที่เข้าเว็บไซต์มาดูเราอะเห็นว่าเราทำงานจริง มีลูกค้าจริง แล้วก็แก้ปัญหาได้จริงนะ เออ โอเคคำถามสุดท้าย กี้เอาตัวรอดยังไงในตลาดของการทำเว็บไซต์ที่มันแบบเออมีการแข่งขันกันดุเดือดเหลือเกิน อย่างแรกเลยก็คือกี้โชคดีที่ว่ากี้รู้กลุ่มเป้าหมายของตัวเองเป็นใคร ก็เลยไม่ต้องไปฟาดฟันกับฟรีแลนเซอร์ในแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างเช่นแบบ Upwork Fiverr หรือถ้าเป็นที่ไทยก็เป็น Fastwork ใช่ไหม น่าจะมีเอออีกหลาย ๆ แพลตฟอร์มประมาณนี้ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่กี้สนใจก็คือกลุ่มธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็องค์กรไม่แสวงผลกำไร ที่มีเป้าหมายในการรักษาสิ่งแวดล้อม เป้าหมายเกี่ยวกับความยั่งยืน แล้วก็เน้นการลดขยะ มันก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่แบบแคบลงมาหน่อย เฉพาะเจาะจงมากขึ้นหน่อย แต่ว่าในกลุ่มเนี่ยเขาก็ยังต้องการคนที่สามารถทำเว็บไซต์ แล้วก็ดูแลเว็บไซต์ได้อยู่นะคะ นอกจากกลุ่มเป้าหมายที่กี้บอกไปอ่ะ กี้ก็ยังเล็งไปถึงคนที่แบบว่าเขาแคร์เกี่ยวกับการลดมลภาวะของเว็บไซต์ตัวเอง ซึ่งคอนเซปต์ตรงนี้มันเรียกว่า Sustainable Web Design Principle ซึ่งคอนเซปต์ตรงนี้มันเป็นหลักการทำงานที่กี้ยึดมาตลอด ไม่ว่าจะทำเว็บไซต์กี่เว็บไซต์ก็ตามอ่ะนอกจากการที่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายตัวเองเป็นใครชัดเจนแล้วอ่ะ กี้ก็ต้องพยายามทำงานทุกชิ้นออกมาให้แบบมีคุณภาพมากที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้ลูกค้ารักเรานะ พอเขารักเราเขาก็จะเขียนรีวิวให้เราดี แล้วก็เขาจะบอกต่อให้กับ network ของเขา ซึ่งพลังของการบอกต่อมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการทำธุรกิจทุกวันนี้นะคะ และนี่ก็เป็นประสบการณ์ในการทำธุรกิจของตัวเองที่อเมริกา เกี่ยวกับการสร้างแล้วก็ดูแลเว็บไซต์นะคะ กี้ก็ไม่รู้หรอกว่าธุรกิจของตัวเองมันจะไปได้ไกลแค่ไหนเนาะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่ม แล้วก็ มันก็มีความยากมีความท้าทายต่างๆ มากมาย เผลอๆแบบอาจจะ มีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนกว่าการออกไปหางาน full time ทำด้วยซ้ำแต่ว่าเรารักงานเนี่ยแล้วก็ทำแล้วมีแรง เราแคร์ลูกค้าของเรา แล้วก็เราชอบตรงที่ว่าทั้งเราแล้วก็ลูกค้ามีอุดมการณ์เหมือนกัน อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่ามีความหมายมากสำหรับการทำธุรกิจของกีก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ คนอื่นๆจะได้ได้ประโยชน์จากคลิปของกีด้วย แล้วเจอกันคราวหน้าค่ะ